สวัสดีครับ อยู่กับเจนะครับจาก Homeminer นะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้า M21S นะครับ นี่หน้าตาเครื่องจะประมาณนี้นะครับพัดลมหน้าหลังขนาดใหญ่นะครับ 14 เซนเลย เสียงประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องกัน เราก็ใช้ Advanced IP Scanner สแกนเหมือนเดิมเลย เราก็จะรู้ IP 112 นะครับ เราก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ เกิดขึ้นมา มันอาจจะขึ้นว่าแจ้งเตือนอะไรเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ฉันจะเข้าถึงนะครับ เราจะยืนยันว่าใช้โคมดีกว่า เดี๋ยวเราไปเปิดในโคมนะครับ นี่ มันเป็นการยืนยันความเสี่ยงของมัน แต่มันไม่มีปัญหาอะไรครับ มันเป็นธรรมดาของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะยอมรับความเสี่ยงไป เพราะว่าเป็น HTTPS นะครับ แล้วก็เข้าด้วยแอดมิน ก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็เห็นแรงขุดตอนนี้ 20 กว่าเทราแฮชแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป มีทั้งหมด 3 การ์ดนะครับ มีstatus บอกอุณหภูมิ บอกจำนวนชิปนะครับ แล้วก็ Active 3 การ์ดเลย แล้วก็ pool ที่ทำงานอยู่นะครับ ประมาณนี้ หลักๆก็คือหน้า status แล้วก็หน้า config นะครับ ที่เราต้อง config เข้าไป config pool นะครับ เข้าไปตรงนี้เลือกได้นะครับ มีให้เลือกเป็นหรือจะเป็น custom ซื้อใส่เองก็ได้นะครับ แล้วก็ power นะครับ คือปรับโหมดนะครับ โหมดประหยัดหรือโหมดปกตินะครับ เรามาดูภาพรวมของตัวเครื่องว่ามีอะไรบ้างเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็มี API log นะครับ ว่าการทำงานของ API ของเครื่อง System log การทำงานของ System เครื่องนะครับ มี log การทำงานเป็นไงบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น log ไว้ดูเฉยๆครับ ไม่ได้สำคัญมากนะครับ แต่ก็ไว้ดูปัญหาของเครื่องได้ครับ เดี๋ยวจะโหลด log นานนิดนึงครับ แล้วก็ miner log นะครับ นี่ miner log นะครับ ก็จะมี log การทำงานว่า pool ไหนว่างอยู่อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ process การทำงานของ process เครื่องแต่ละฟังก์ชันนะครับ overview ก็ข้อมูลเครื่องต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจจะเปลี่ยน password ก็มาที่ System นะครับSystem อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนภาษาที่อยู่เวลานะครับ ส่วน Administration คือเปลี่ยน password Reboot เครื่องอยู่ตรงนี้ตรง System นะครับ แล้วก็ Interface เนี่ยก็คือดู IP เปลี่ยน IP นะครับ คลิก IP ตรงนี้ได้ แล้วก็ log out ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้ครับ ที่สำคัญสำคัญ โอเค เดี๋ยวเครื่องนี้ก็จะเริ่มทำงานแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ 54Th นะครับ วันนี้ Homeminer ก็ขอรีวิว M21S ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ต้องใช้เวลาทำงานนิดนึงครับเครื่องนี้